ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆ ไหลก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปที่ทะเลกันค่ะ แฟนก็จะ have a nap ก็คืออ่างีบสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วค่อยขับรถต่อ เมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้ากันนะคะ เดี๋ยวให้ชมวิวกันเลยค่ะ วิวสวยไหมเพื่อนๆฟังดีๆก็จะได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งนะคะ เป็นโอเชียนจริงๆแล้วค่ะ ไม่ใช่ทะเลในอ่าวเหมือนที่เมลเบิร์นนะคะ เป็น ocean จริงๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะชมวิวเลยนะคะ จะให้อ่านดูป้ายก็ ป้ายก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ กฎของเขานะคะ สุนัขจะต้องล่ามโซ่ค่ะ แล้วเราก็จะเดินทางกันไปนะคะ นี่ค่ะเราจะเดินลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไปนู่น ไปที่ทะเลเปิดนะคะ ค่ะ มีสนามให้นั่งเล่นด้วยค่ะ สังเกตนะคะ น้ำไม่ลึกนะคะ ดูเด็กเดินลงไป ไปก็ลงมาที่ตรงนี้แล้วนะคะ มองย้อนกลับไปสะพานน่ะสวยนะคะ สวยค่ะ ชมไปเรื่อยๆ อืม อาจจะดูมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะเป็นประมาณสักบ่ายโมง เนาะ พระอาทิตย์เกือบตรงหัวนะ อยู่บนยอดเขานู้นนะคะ ตรงเนินนั้นน่ะ ก็เป็นที่จอดรถชมวิวอีกที่หนึ่ง ที่แฟนไม่ได้ขับเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงที่เห็นข้างหน้านี้ก็จะมีเป็นเนิน เนินหญ้า ที่เขาตกแต่งไว้เพื่อให้คนมานั่ง กินอาหารกลางวันปิกนิก นักท่องเที่ยวนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไลกำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ทะเลเปิด เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ มีน้องหมาสามตัวที่ไม่ได้ล่ามโซ่ แต่เขามีป้ายว่า ให้ทุกเจ้าของล่ามโซ่หมาตัวเอง แต่ว่าไม่มีคนทำนะคะ ป้ายมีตั้งไว้ให้ให้คนอ่านค่ะ ป้ายมีไว้ให้คนอ่านเฉยๆนะคะเพื่อนๆ
ทรายที่นี่เม็ดละเอียดมากเลยค่ะ แต่เป็นสีเหลือง
สวยไหมคะเพื่อนๆ ทรายร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนจริงๆ ว่าจะเดินตัดทรายขึ้นมาเพื่อที่จะไปที่โอเชียนนะคะ ตอนนี้เขาไม่เรียกว่าทะเลแล้วนะคะ <laughs> เขาไม่เรียกว่า อ่าวแล้วนะคะ โอเชียนค่ะ แล้วก็ ทำไมถึงมาทางนี้ อยากให้ดูตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ เพราะมันเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ น้ำจะหนุนเข้ามาค่ะ มีคนมาตกปลาด้วยนะคะ เนี่ย สวยไหมเพื่อนๆ เนี่ยน้ำกำลังหนุนเข้ามาค่ะ เสียงคลื่น คลื่นในอ่าวกับคลื่นใน อ่าโอเชียนเนี่ยมาเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ หินทรายนะคะ ดูความแรงของคลื่นที่ซัดเข้ามานะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ทราย ตรงเนี้ย ครึ่งหนึ่งเปียก ครึ่งหนึ่งแห้ง เพราะว่าน้ำทะเลเริ่มซัดเข้ามา ซัดเข้ามาแรงมากเลยนะคะ แฟนโทรมาเรียกค่ะ ถึงเวลากลับแล้ว เพราะว่าแถบนี้นะคะเขาเรียกว่า sandfly หรือเป็นแมลงวันทะเล แมลงวันตามชายหาดจะกัดเจ็บมากนะคะ ขนาดแฟนอยู่ในรถยังโดนกัดนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนกระทั่งตัวใหญ่เท่าแมลงวันหัวเขียวเลยนะคะ กัดนี่ใส่เสื้อผ้าเขายังกัดทะลุเลยนะคะ เมื่อกี้ไรก็โดนสามครั้งและตัวบักเบิ่มเทิมนะคะ คงต้องกลับแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เห็นวิวข้างหน้าไหมคะ กำลังเดินทางกลับนะคะ ที่จอดรถก็อยู่นู่นเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของอ่าว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบๆนี้ทำไมถึงมีน้ำทะเลเข้า เพราะว่ามันเป็นช่องว่างระหว่างเนินเขาสองลูกนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มานะคะ กว้างนะคะ เขาไม่ได้ขุดนะคะ มันเป็นตามธรรมชาติ คุณปู่เดินผ่านเขาโบกมือก็เลยต้องปิด มันเป็นตามธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ เข้าไปตรงโค้งสุดนู่น ถ้าไปสืบตามประวัติศาสตร์นี่ไรคิดว่าน่าจะเป็นสมัยก่อนนี่เขาคงจะต้องเดินทางนะคะ คมนาคมทางเรือเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาเอาเรือมาเข้าตรงปากทางนี้ล่ะ เขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าปากอ่าวเนาะ สมัยก่อนนี่ไรว่าไม่มีหรอกนะคะ จะเป็นพวกหินพวกนี้เขาเรียกว่าหินทรายค่ะ มันเกิดขึ้นจากอะไร อะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่า แต่คิดว่ามีหินตรงนี้แล้วก็น้ำทะเลกัดเซาะมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะกร่อนไปเรื่อยๆ ตามแรงคลื่นเนาะ มันก็จะหายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนินทรายนะคะ เนินทราย ก็เลยเหมือนปากอ่าวเนาะ ทำให้ เกิด เขื่อนตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของมาม่าไล้ หมวยหมื่นลี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ